ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองมีร้านที่ทำเมนูขาหมูขายมานานกว่า 50 ปีแล้ว และช่วงหน้าทุเรียนก็จะมีเมนูพิเศษ ผัดพริกแกงทุเรียนขาหมู อยากชวนให้ไปชิม ก็ไปกันที่ร้านเล้งโภชนาขาหมูเมืองแกลง อยู่ริมถนนสุขุมวิทตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ร้านนี้ขายเมนูที่เกี่ยวกับขาหมู และอาหารตามสั่งมานานกว่า 50 ปี เป็นร้านอร่อยที่อยากจะแนะนำเมนูยืนพื้นที่มีขายตลอดทุกวันก็จะเป็นขาหมูทอดกระเทียม ขาหมูผัดกระเพราต้มยำขาหมู รสชาติจัดจ้านอร่อยกลมกล่อมมาก ใครได้ทานและต้องติดใจโดยเฉพาะขาหมูผัดกระเพราจัดว่าเด็ดเลยทีเดียว แต่ในช่วงหน้าทุเรียนผลไม้ชื่อดังของจังหวัดระยอง ทางร้านก็จะมีเมนูพิเศษ ซึ่งก็คือผัดพริกแกงทุเรียนขาหมูนมสด เป็นสูตรที่ทางร้านคิดขึ้นเอง ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก และเป็นเมนูที่หลายคนเฝ้ารอ พอถึงหน้าทุเรียนก็จะต้องแวะมาทานกัน เมนูนี้ทางร้านจะทำเพียง 2 เดือนเท่านั้น คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนเท่านั้น โดยคุณระวิดาเมตตากิจ หรือว่าเจ๊หนิงเจ้าของร้านบอกว่า ชื่อร้านเล้งโภชนาเป็นชื่อของพ่อ และเป็นผู้ที่ถ่ายทอดวิชาการทำเมนูขาหมูมาจากคุณพ่อ ซึ่งเธอเรียนรู้มาตั้งแต่อายุ 12 ปีทำทุกอย่างเองตั้งแต่ย่างขาหมูเพื่อให้หนังนิ่มหอม ล้างไส้หมู ตุ๋นขาหมูจนนิ่มยุ่ย และน้ำที่ปรุงรสแล้วซึมเข้าไปในเนื้อหมูทำให้เนื้อหมูนั้นมีรสชาติที่เข้มข้น จากนั้นจึงจะนำขาหมูมาปรุงต่อเป็นเมนูต่างๆ หลังจากพ่อเสียชีวิตไปก็บริหารร้านเอง ลูกค้าส่วนใหญ่จึงเป็นลูกค้าที่ทานมาตั้งแต่รุ่นพ่อ และยังคงติดใจในรสชาติ โดยร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0918379994 ครับ
ร้านเล้งเปิดมา ประมาณ 50 กว่าปีได้แล้วค่ะ ถ้าตัว หนูเองหนู ทำมาตั้งแต่อายุ 12 ดูพ่อกับแม่ทำแล้วก็ไปเปิดร้าน ทำจน ค่อยๆปรับสูตรปรับเรื่อยๆก็เช่าบ้านขาย เช่าที่เขาขายก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยจนมาถึงตรงนี้ค่ะ เป็นที่ที่ 5ที่ย้ายมาแต่อันนี้เป็นของเราเองค่ะเราก็ร้านนี้เปิดมาได้ประมาณ 8 ปีที่ใหม่นี่นะคะ เปิดได้ 8 ปีแล้วค่ะ แต่ถ้าเปิดจริงๆร่วมๆประมาณ 40 กว่าปีตั้งแต่รุ่นพ่อ แล้วก็สืบต่อ จากคุณพ่อมาเพราะคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วก็สืบต่อมาทำเองค่ะ
อืม
ก็
แล้วของเราอะไรที่เด่นๆ
เด่นๆจะเป็นขาหมูค่ะ ขาหมูของเราก็เป็นตุ๋นยาจีน ไม่ได้ใช้เครื่องพะโล้เลยค่ะตุ๋นยาจีนแล้วก็เอาเมนูของที่ร้านก็จะใช้หลักๆก็จะใช้ขาหมู มารังสรรค์เป็นเมนูต่างๆเช่นเป็นต้มยำขาหมูก็จะเป็นต้มยำขาหมูสดเป็นขาหมูเผาค่ะแล้วเอามาต้มยำเป็นใช้พริกขี้หนูสวนพริกสดมะนาวสดนะคะแล้วก็มาเป็นผัดกะเพราขาหมูกะเพราหมูกะเพราของที่ร้านจะไม่ใส่น้ำตาลจะคั่วแห้งๆค่ะแล้วก็เป็นขาหมูกระเทียม ขาหมูกระเทียมซึ่งเราคั่วแห้งไม่มันไม่เลี่ยนแล้วก็เป็นขาหมูของที่ร้านก็จะเป็นขาหมูไส้หมู ที่ว่า เป็น signature ของร้านเลยค่ะแล้ววันนี้ก็จะเป็นเมนูเพิ่มเติมก็จะเป็นเมนูขาหมูนมสดทุเรียน ค่ะเป็นเมนูจะมีเฉพาะหน้าทุเรียนนะคะจะประมาณ2
อืม
เดือน ค่ะ
อืมใช้ทุเรียนยังไง
ใช้ทุเรียนหมอนทองค่ะเอาทุเรียนแก่จัดแต่ว่ายัง ไม่นิ่มกรอบๆเอามาเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารค่ะ
เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
เมนูขาหมูผัดพริกแกงขาหมูทุเรียนนมสดค่ะ
เรา นอกจากนี้แล้วเราอะไรมีเด่นๆไหม มีอะไรพิเศษ
ร้านของเรานะคะก็จะมีเมนูผักน้ำพริก นะคะทานฟรีค่ะขนมหวานจะเป็นเฉาก๊วยน้ำแข็งนะคะ มีทานฟรีทุกวันผักก็จะเป็นผักจากสวนปลูกเองค่ะ จะมีบางอย่างเช่นแตงกวากับแครอทซึ่งเรายังปลูกไม่ได้
อืม
<laughs> นอกนั้นเป็นผักสดดอกแครของที่สวนใบแต้ว มะตูมแขกมะเขือเนี่ยปลูกเองหมดเลยค่ะ
อันนี้เราเริ่มต้นในราคาเท่าไหร่
อาหารเริ่มต้นที่ร้าน40
อืม
บาทขึ้นไปค่ะ
อืม เรามีเปิดวันไหนถึงวันไหนไหม
เปิด ทุกวันค่ะ7 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นค่ะ ถ้าจะหยุดก็จะแจ้งในเพจให้ลูกค้าทราบค่ะ